ดูคุณผู้ชมวันนี้แขกรับเชิญเรามาช้าไปหน่อย
นี่ คิดว่าจะมีแต่ท่านเจ้าคุณกับแม่พลอย
เมื่อกี้ไปแต่งตัวมาเอ
อ๋อโถแล้วนี่อะไรล่ะเนี่ยชื่ออะไร
อ เออมณีจันทร์
ยุคนั้นมีแล้วเหรอพัน
แม่มณีจันทร์
มีมีแม่มณีจันทร์แล้วเหรอ
ทะลุกระจกออกมา
อ๋อโถเพิ่งรู้ว่ายุคนั้นก็มีสุนัขพันธุ์นี้ด้วยนะคะ
ใช่ทวิภพครับคุณผู้ชม
มาช่วงนี้แล้วก็ก่อนที่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นยังไม่ลอยยังไม่ถึงเวลา
แม่มณีกันหิวกระทง
ใช่เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูคลิปก่อนดีกว่าช่วงนี้
อ่าอ่าวันนี้มีคลิปมาฝากกันสามอันอ่ะอีฟก่อนเลยอ่ะวันนี้เอาอะไรมาฝาก
คลิปแรกอันนี้พันธุ์นี้รู้สึกว่าในไทยยังมีไม่เยอะแต่ว่าหลายๆคนอยากเลี้ยงพันธุ์ชิบะ
พันอะไรครับ ชิบะอ๋อญี่ปุ่นญี่ปุ่นหมาจากญี่ปุ่น
ใช่แล้ว ใช่แล้วหน้าตาน่าเลี้ยงมากๆแล้วก็แสนรู้มากๆด้วยนะคะถ้าอยากรู้ว่าแสนรู้ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูในคลิปเลยค่ะ
อ่า ไปชมกันเลย
ชิบะ แม่มณีจันทร์
ต้องเก่ามณีจันทร์
ตายแล้ว
อืม
Oh, c'est très beau. Una est partie, c'est comme ça, je la plaque déjà. Elle s'en va, elle s'en voyage en solo. Qui à ses heures se tape un clodo. Je suis jalouse en secret, mais je m'en fous, mes copines me trouvent très très beau. C'est très con de partir sans rien sur le dos, juste quelques cauchemars. Du dîner mes clopes au hasard traîne dans le métro. Sans cesse défoncer m'appelle Roméo, je lui chuchote en secret. Tu sais, toutes mes copines me trouvent très très beau. Mais cette fille-là ne m'aime que quand elle boit de trop. Una est bien plus belle, elle est bien pire que toi. Una est bien plus belle, mais le soir elle s'en va. Dormir dans des draps sales, sous le bras d'un macro, c'est très beau. Quand tu traînes, tu traînes sur les grands boulevards, nous deux c'est pareil sans le savoir. On s'en va, on s'en va, se tailler en solo. Entre les lignes, elle pleure et me dit Roméo, tu m'as laissé tomber. Mais toutes mes copines me trouvent très très beau. Mais cette fille-là ne m'aime que quand elle boit de trop. Una est bien plus belle, elle est bien pire que toi. Una est bien plus belle quand elle sort avec moi. Mais c'est ce blême qui m'appelle quand il leur appartienne, quand elle leur appartient. Una se réveille des griffures dans le dos, elle ne se rappelle, remet vite son manteau de fourrure et de haine en sursaut. Elle cache dans son sac un joli couteau pour oublier cette nuit à se taire, à se tordre, elle se taille à deux les veines, les veines.
ว้าว น่ารักมากเออเออ
นี่ เป็นยังไงบ้างแม่มณีจันทร์คลิปแรกผ่านไป
แม่มณีจันชอบ
อันนี้เรียกว่าสุนัขพันธุ์ชิบะเจ้าของเขาก็ฝึกไงแสนรู้มากๆพร้อมประกวดแล้วนั่นน่ะแบบนั้นน่ะ
ชิชิบะ อ่า อืม
แล้วของซันเดย์ล่ะเป็นคลิปยังไง
อันนี้เป็นแมว
แมว
แมวกับเครื่องปรินเตอร์
ทำไมเขาเปิดร้านถ่ายเอกสารหรอหรือยังไงโอ้โห
เดี๋ยวต้องไปดู เออว่าเป็นยังไง เอาหน้าไปเข้าไปอยู่ในเครื่องหรือเปล่า
เออไปสแกนหน้าตัวเองหรือเปล่าปริ้นหน้าตัวเองหรือเปล่า
อืมแต่ตอนแรกฟังเสียงนะเหมือนเล่นนั่งเล่นเคาน์เตอร์อยู่เลยนะ
เออเหมือนเล่นเกมเลย
ปัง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 
โอ้ยอยากเห็นแล้วไปดูดีกว่าค่ะคลิปน้องแมว
เออไปดูดีกว่าฮะ อืม เห็นไหมสุดท้ายก็คือทะเลาะกับเครื่องปริ้นนั่นเองน้องแมว
ถ้าเป็นอีที่ตกใจนะน่าทำลายข้าวของกันขนาด่นั้น
ใช ไม่เพราะว่าเครื่องปริ้นเนี่ยมันจะมีเสียงแกะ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 ข้างในไงเวลาเครื่องปริ้นมันทำงานอ่ะเออแมวก็คิดว่าอะไรก็เล่นเลยสงสัย
อืม ทำงานตลอดเวลา คิดว่าตบไปแล้วเขาจะหยุดดังแต่มันก็ไม่ดังยิ่งดังขึ้นก็ยิ่งตบมากขึ้น
ใช่ นะ อ่ะอีกคลิปหนึ่งเอาอะไรมาฝาก
อีกคลิปหนึ่งอันนี้ตัวใหญ่กว่าสบายดีอีกหน้าตาคล้ายๆกันพันนี้เคยมารายการเราด้วย
อันนี้ เหรออันนี้ไปทะเลบ้างอ่ะ
ไปทะเลอันนี้เป็นน้องหมาบูลด็อก
บูลด็อกอืม
เห็นบูลด็อกตัวกลมๆใหญ่ๆแบบนั้นจริงๆแล้วเขามีกีฬาที่เขาชอบอีกหนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่างเหรอคืออะไรอ่ะ
ใช่แล้วอันนี้เก่งมากเล่นกลางทะเลเลย
ต้องไปดูละ
เดี๋ยวไปดูเลยว่าเขาเล่นอะไรค่ะ
อ่ะไปเลย
There's Bailey, Pickles and Patty Cakes too, and Cubby's making mean jokes about you, ha ha. You little twit. Yeah, it's a real cool club, and you're not part of it. They're a real cool bunch of the Plato Musketeers, and they'll laugh at the tough skins your mom got you from Sears, you dork. They'll never let you in, 'cause it's a real cool club, and you're not part of it.
You're fat and ugly and an imbecile too. And that's why they draw funny pictures of you and talk bad about all the kids. 'Cause it's a real cool club and you're not part of it. Yeah, it's a real cool club and you'll never be a part of it. Yeah, it's a real cool club and you're not part of it. Yeah, it's a real cool club and you'll never be a part of it.
น่ารักเนาะเห็นไหม
นี่ผ่านไปสามคลิปทั้งหมดด้วยกัน
เป็นแบบ อีกหนึ่งกีฬาที่บูลด็อกชอบใช่ป่ะ
ใช่ มันดูไม่เหมาะกับลักษณะรูปร่างเขาเลยนะ
นะนะนะ
แต่จริงๆแล้วเขาชอบเล่นมาก
แล้วถ้าคนฝึกแหละแสดงว่าเจ้าของต้องชอบไปทะเล
เก่งมาก แล้วก็ต้องอยู่ในสายตาเจ้าของด้วย เพราะว่าเดี๋ยวอันตราย ถ้าเขาลงไปอย่างเดียว
ใช่เขาก็เลยคุ้นเคยนะเวลาเอ่อเวลาสุนัขพาไปเล่นน้ำทะเลเนี่ยที่สำคัญนะครับต้องอาบน้ำด้วยเพราะว่ามันเป็นทรายแล้วก็จะมีพวกน้ำเค็มเกลืออะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวจะเกิดอาการระคายเคืองต่อผิว
อืม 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 เล่นเสร็จก็ดูแลดีๆด้วยละกัน
ใช่แล้วเวลาพวกไปทะเลมันจะมีพวกเศษสาหร่ายเงี้ยติดตามซอกเล็บหมาเราเคยเป็นก็ต้องแบบดูแลความสะอาดให้ดีใช่ใช่
อ่ะ ใช่ไหม อันนี้ไม่ไปทะเลแล้ว ไม่ใช่น้ำเค็มเราไปน้ำจืดนี่แหละ
อืม
ไปลอยกระทงแต่แม่มณีจันทร์มาเนี่ยเขาฝากเตือนเนี่ย
ไปน้ำจืดแล้วเราต้องไปลอยกระทง หลับละอืมหลับแล้วเดี๋ยวเราก็ลอยไปกับกระทงอ่า
อ้าวหลับแล้ว อ่าใช่นะคะ ลอยไปเลย
อ่ะพูดถึงกิจกรรมหน่อย
ใช่นางฝากมาย้ำเลยเขาบอกว่า
อ่าอ่าอ่า
เอ่อ กิจกรรมที่เราชวนเล่นกันเนี่ย ให้คุณผู้ชมนะคะ โพสต์ภาพลงใน Facebook โพสต์ภาพน้องหมาเนี่ย
ครับ
แล้วก็เขียนใต้ภาพนะคะว่าคุณคิดว่าลอยกระทงปีนี้ คุณคิดว่าน้องหมาของคุณเนี่ยเขาอยากอธิษฐานว่าอะไรมากที่สุด
อ
เอือภาพของใครถูกใจทางรายการเราเนี่ย
ม
ก็รับไปเลยนะคะ สิทธิ์ในการอาบน้ำตัดขนหมามูลค่า หนึ่งร้อย บาทจากทองหล่อเพชรแคร์
อ
รอคุณอืยู่เลย
ม
ให้ไปแบบขัดสีชวีวันกัน
ได้เลยนะดีมาก
เนาะก็รีบส่งมาหน่อยละกัน ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่วันมั้งประมาณ ห้า วันได้
ๆใช่ครับ
นะคะ อย่าลืมส่งกันมาเยอะๆ แม่มณีจันทร์ฝากมา
อ่ะโอเคตอนนี้พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พระจันทร์เต็มดวงละ
แต่ใครจะเป็นคนอุ้มแม่มณีจันทร์ไปลอย
แม่พลอยดีกว่าคุณเปรมขอตัว
ท่าทางจะเบากว่ากระทงนะเนี่ย
เออไปเราไปลอยกระทงดีกว่า
ป่าเราไปลอยกระทงกันดีกว่า
อึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะไปไปเออถ้าหนักมากเดี๋ยวจะลอยไปกับกระทงด้วยเออ
อืบนะจ๊ะ อ่า ไปเลย
ไป ไปละ
<laughs>
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว